เลยให้ไม่ก็ไลฟ์เป็นเกย์ away กูไปละไม่ก็แล้วแต่
โย่สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตโลก สอง ใน map Rock Fruit ซึ่ง เอ็น พี ซี ไปโลก สอง อยู่ที่เกาะแรกกูขี้เกียจกลับก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันนะแล้วก็เป็นภาพประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ เออ นั่นแหละครับ โลก สอง มีอะไรบ้างจะมาสรุปให้ฟังนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือผลยางครับผม ไม่รีวิวฮะขี้เกียจ แล้วก็ เอออะไรวะ เหมือนจะสุ่มแล้วเหมือนจะเปลี่ยนโมเดลนะฮะ เหมือนจะเปลี่ยนโมเดลพวกแบบว่า ของแบบว่าพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนโมเดลนิดหน่อย เหมือนรูปร่างผลจะเปลี่ยนนะฮะ รูปร่างผลนะผมจะให้ดูสักผล อ่ะ เหมือนรูปร่างผลจะเปลี่ยนนะ ผมจะกลายเป็นผลแสงแบบลูกกลมๆโง่ๆกลายเป็นผลแสงแบบว่า เออมีแบบว่าเท่ขึ้นนะครับ น้องประมาณนี้ฮะ ก็ก็มีเกาะพวกนี้ครับผมไม่มีอะไรทำนะ ไม่มีไม่ค่อยมีพลังอะไรทำไม่รู้ว่ามีพลังอะไรทำหรือเปล่าแต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับผมประมาณนี้เกาะอีเวนต์ก็ยังไม่มีอะไรฮะอืมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เกาะนี้ก็ไม่มีอ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรทำอันนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรหมดเลยครับมีแค่ของ drop ครับซึ่งของ drop ไม่รีวิวครับสรุปได้โคตรควายครับผมมาเป็นการสรุปที่แบบว่าโคตร easy อ่ะสรุปแบบโคตรเร็วอะ <laughs> โอเคครับผมก็ เอ่อคลิปนี้นะครับผมคลิปที่ผมแจกแหวนเงาก็กดไลค์ถึงสามร้อยไลค์ผมจะมาแจกแหวนเงานะโอเคไปละสรุปแค่นี้แหละเออไปละบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ